อังกฤษ หลายคนก็ถามท่านว่าทำไมท่านถึงตัดสินใจไปเยือนจีน ท่านก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อท่านขึ้นมาเป็นนายกเวียดนามบุกประชิดเขตแดนของเราทุกด้าน ท่านดูแล้วเราไม่มีทางออก ไม่มีทางเลือก นอกจากจะขอร้องจีนให้ช่วยเรื่องนี้ ในตอนแรกท่านเรียกแม่ทัพนายกองทั้งหมด และถามว่าถ้าเวียดนามบุกนี่ เราจะรับมือได้นานเท่าไหร่ แม่ทัพนายกองก็พูดอย่างกวนๆบอกว่าได้แค่7วัน ท่านตกใจมาก อะไร อาวุธยุทโธปกรณ์ที่เรามีทั้งหมดนี่นะ รับมือได้แค่7วัน แล้วอาวุธยุทโธปกรณ์ที่อเมริกันทิ้งไว้เนี่ย ท่านก็ทำหนังสือไปขอจากรัฐบาลอเมริกัน เพื่อใช้ป้องกันตัวก็ได้รับการปฏิเสธ อยากจะขอซื้อก็ไม่ขายให้ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้มันพังตามธรรมชาติของมันเอง ท่านก็เลยพูดในวงสนทนาว่าอเมริกันเป็นเพื่อนที่ใช้ไม่ได้เลย คบไม่ได้คนพวกนี้ ท่านก็เลยเรียกท่านทูตแผนวรรณเมธีให้เข้ามา แล้วท่านก็พูดกับท่านแผนบอกว่าเราเห็นจะต้องไปเยือนจีนละเพราะไม่เห็นทางออกอย่างอื่น ท่านทูตแผนตอนนั้นก็เลยจัดเจ้าหน้าที่กรุยทางที่จะไปเยือนจีน และการไปเยือนจีนในสมัยนั้นค่ะ ก็ต้องผ่านทางฮ่องกง เมื่อไปถึงฮ่องกงแล้วนักข่าวต่างประเทศก็มารุมถามกันว่าท่านจะไปเมืองจีนทำไม เพราะทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีน เป็นตัวสนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยให้ก่อการร้ายอยู่ในขณะนั้น ท่านเล่าว่าตอนนั้นเราหน้าแตก เพราะต้องบากหน้า เพราะต้องไปพึ่งเขา แต่จะพูดตรงๆ มันก็เสียเหลี่ยม ท่านก็เลยบอกว่าผมเป็นตัวแทนของรัฐบาลไทย ไปเจริญสัมพันธไมตรีกับรัฐบาลจีน ส่วนเรื่องพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีน สนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนั่น เป็นเรื่องของพรรคไม่เกี่ยวกับรัฐบาล เราเป็นตัวแทนรัฐบาลไม่เกี่ยวกับพรรค ทั้งๆที่รู้อยู่เต็มอกว่าพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนก็คือรัฐบาลจีน แต่ก็ต้องขายผ้าเอาหน้ารอดไปก่อน เมื่อไปถึงที่ประเทศจีน เขาก็ให้การต้อนรับเราอย่างดี แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้พบกับท่านประธานเหมาหรือเปล่า เพราะท่านประธานแก่มากแล้ว และในวันต่อมาหลังจากที่ไปเยี่ยมตามสถานที่ต่างๆ ก็มีหนังสือด่วนมาว่าประธานเหมาเปิดให้เข้าพบได้ประมาณ 20 นาที ทุกคนก็ต่างตื่นเต้นเพราะว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญ นายกรัฐมนตรีไทยได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่ให้ได้พบกับท่านเหมาเจ๋อตุง ประธานพรรคคอมมิวนิสต์ผู้มีอำนาจสูงสุด คึกฤทธิ์กลับพบว่าท่านประธานเหมาถึงแม้ว่าจะแก่ชรามากแล้ว แต่ก็รู้เรื่องทุกอย่าง อย่างทะลุปรุโปร่ง ซึ่งใช้เวลาพบปะสนทนากันนาน ประธานเหมาเจ๋อตุงแทบไม่เคยให้โอกาสผู้ใดเข้าพบได้นานถึงขนาดนั้น เป็นการสนทนาแบบถึงใจพระเดชพระคุณ ท่านเหมาก็เข้ามากอดท่านคึกฤทธิ์แล้วก็บอกว่าไอ้หนู เอ็งตอบคำถามนักข่าวได้ดีมาก พร้อมกับตบหลังตบไหล่อย่างเป็นกันเอง ท่านคึกฤทธิ์ได้คุยกับท่านเหมาอยู่ถึง 2-3 ชั่วโมง ทั้งที่หมายกำหนดการแค่ 20 นาที ในช่วงเวลานั้นท่านก็ขอท่านเหมาว่าขอให้ช่วยบอกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยให้หยุดปฏิบัติการรุนแรง แต่ท่านเหมาบอกว่าเราสั่งเขาอย่างนั้นไม่ได้ แต่ที่เราจะทำได้คือหยุดส่งอาวุธและเสบียง เรื่องนี้ท่านรับปาก ส่วนเรื่องเวียดนามท่านบอกว่าไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจีนจะจัดการเอง นอกจากนี้หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ยังได้พบปะวิสาสะกับจูเอินไลนายกรัฐมนตรีจีน ซึ่งได้รับการสรรเสริญยกย่องจากเติ้งเสี่ยวผิง รองนายกรัฐมนตรีผู้มีอำนาจยิ่งใหญ่ในประเทศจีน เติ้งเสี่ยวผิงยืนยันว่าจีนไม่คิดรุกรานหรือคุกคามไทย หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ตอบว่าก็ให้จีนเขียนคำดังกล่าวในล็อกเก็ตจะเอาไปให้เด็กไทยห้อยคอ เติ้งเสี่ยวผิงฟังดังนั้นก็หัวเราะชอบใจใหญ่ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ท่านได้มาเล่าขยายความภายหลังค่ะว่าก็รู้สึกตื่นเต้นกล้าๆกลัวๆอย่างไรชอบกลเมื่อคิดว่าตัวเองจะต้องไปพบกับผู้ยิ่งใหญ่แห่งคอมมิวนิสต์ของโลกในฐานะที่เป็นตัวแทนของคนไทยที่เป็นประชาธิปไตยก็รู้สึกปอดๆอยู่เหมือนกันแต่ครั้นได้พบและสนทนาวิสาสะกับจอมคนคอมมิวนิสต์ของโลกแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรที่น่ากลัวเลย พิธีลงนามในแถลงการร่วมว่าด้วยการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างราชอาณาจักรไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีนในวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2518 ณ กรุงปักกิ่ง ระหว่างหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนายกรัฐมนตรีไทยกับโจเอินไหลนายกรัฐมนตรีจีนที่ทำเนียบจงหนานไห่คุณสุทธิชัยหยุ่นค่ะก็เป็นผู้ที่ร่วมเดินทางไปในฐานะคณะผู้สื่อข่าวไทยในเวลานั้นกล่าวว่าวันนั้นท่านโจเอินไหลป่วยมากลุกไม่ไหวเท้าก็บวมมีคนใกล้ชิดบอกไม่ต้องไปลงนามมอบหมายใครก็ได้ท่านโจเอินไหลบอกไม่ได้ผมต้องไปลงนามเองแล้วก็ต้องใส่รองเท้าหนังด้วยความยากลำบากก็เลยต้องหารองเท้าพิเศษซึ่งในคณะเราที่ไปไม่ได้สังเกตแต่พอไปสัมภาษณ์คนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นทุกคนตกใจมากเพราะท่านนายกโจบอกว่าไม่ได้ยังไงยังไงผมต้องมาลงนามความสัมพันธ์กับผู้นำไทยการพบกันครั้งนั้นก็เลยถือว่าเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายค่ะของสองนายกรัฐมนตรีไทยจีนเพราะเพียงแค่6เดือนต่อมานายกรัฐมนตรีโจเอินไหลก็ถึงแก่อนิจกรรมในวันที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2519 และนี่ล่ะค่ะก็คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้จีนและไทยสนิทกันอย่างแน่นแฟ้น